2 3อ่ะกด
ยังมาของ18
y เท่ากับ 2x
เรา
ยกกำลัง 4 นะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมทำ
ว่าแบบ
โดยมีความรู้มาบ้างแล้วนะครับ
พรุ่งนี้จะไปต่อ แต่ว่าวันนี้
เนี่ยเวลาตอบนี้นะ เวลาตอบเนี่ย
วันนี้ต้องทำงาน
ผลการหาอนุพันธ์นะครับจะได้ 8x ยกกำลัง 3 นะครับ อันนี้คือผลการหาอนุพันธ์นะครับ ก็ดีเราจะได้เช็คคำตอบได้ไปในตัว เอาละเรามาดูกันว่าทำยังไงด้วยนิยาม เขียนโจทย์ซ้ำ y เท่ากับ 2x ยกกำลัง 4 ซะก่อน อะไรก็ตามที่เป็น y จะเป็น y บวกเดลต้า y ทันไหมครับ ส่วนอะไรที่เป็น x ก็จะเป็น x บวกเดลต้า x แต่ อย่าลืมนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ
คุณ
โอเคไหมครับ มันก็เปรียบเสมือนมี
ภาษาจีนต้องแยกกันได้
วงเล็บอย่างนี้แหละโอเคไหมครับ
แยกเขานอน
จะได้เห็นภาพนะครับ 2 อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้เข้าไปกวนข้างใน ย้ายข้างอะไรครับ ย้ายข้าง y ไปอยู่ทางขวามือเป็นอะไรครับ เป็นเดลต้า y เท่ากับ 2x บวกเดลต้า x ทั้งหมดยกกำลัง 4 ลบ y ทันไหมครับ y คืออะไร y คือโจทย์ เป็น step เลยนะ y คืออะไร 2x กำลัง 4 นั่นเอง ฉะนั้นก็เปลี่ยนจาก y เป็น
X กำลัง x กำลังสี่
2x กำลัง 4 ไม่ได้มีอะไรยากหรอกครับคำว่าลบ 2x กำลัง 4 ที่เพิ่มมาเนี่ยที่ทำให้วุ่นวายเนี่ยจะต้องถูกลบและหายถ้าคุณทำถูกนะ แต่อันดับต่อมา ตอนนี้คุณติดอะไรครับ คุณติดตรงนี้ครับ x บวกเดลต้า x ทั้งหมดกำลัง 4 ผมจะใช้ปากกาน้ำเงิน ดูตรงนี้นะครับ x บวกเดลต้า
เพื่อนกู
x ทั้งหมดยกกำลัง
ก็หมาเจ้า
4 อันดับแรกสามเหลี่ยมปาสคาลก่อน 1
ใช่
1 1 1บวก1 เป็น
ใช่เจ้า
2
เพื่อนกู
1บวก2เป็น 3 1บวก2เป็น 3 1 ไล่ด้านขอบไปและตรงกลางนี้ครับ
สาม
สุดท้ายอะไรครับ3บวก1เป็น 4 3บวก3เป็น
หก
6 4 ใช่ไหมครับ3บวก1เป็น 4 ซึ่งตำแหน่งของการจัดเรียงสัมประสิทธิ์ ตรงนี้ตรงกับอันดับ 4 ครับ เราก็ใช้หลักการคืออันดับสูงสุดของพจน์หน้า เติมไปเลยครับ
กำลังสี่
บวก
เดลต้า
4
สี่เดล
x กำลัง 3 เดลต้า x ถูกไหมครับ
ไอ้
บวก
กูมาถูกว่ะ
6 x กำลัง
กำลังสอง กำลังสอง
2 อย่าลืมนะ 4 3 2 และใคร
เดลต้า เดลต้า x กำลัง
เดลต้า x อันดับเพิ่มขึ้น
กำลังสอง
ใช่ไหมครับ ต่อไป 4 x กำลัง 2 ลดไป 1 ใช่ไหมครับไม่ต้องเติมแล้วนะครับ
หนึ่ง เดลต้า
เดลต้า x เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น
สาม
3 พร้อมกับสุดท้ายเป็นเดลต้า x
เดลต้าเอ็ก
กำลัง
กำลังสี่
4 ทันไหมครับหนึ่งนี้ไม่เกี่ยวนะ
ตอนแล้ว เท่าไหร่เหี้ยเลย ขอโทษ
อ่านนี้นะครับ
ต่อไปครับน้อง
และก็มองต่อไปเลยนะครับ ทั้งพจน์นี้จะถูกระเบิดเข้าไปในนี้
ต้ม โอ้
ก็ต้องใส่อ่ะนะครับไม่งั้นไม่รู้เรื่อง ขอเขียนนะครับ จะยาวหน่อยก็ต้องเขียน
โคตรยาว
2อ้าว x กำลัง 4 ใส่ไป บวก 4x กำลัง 3 เดลต้า x บวกอะไรครับ บวก 6 ใช่ไหมครับ x กำลัง 2 เดลต้า x กำลัง 2 บวก 4x นะครับ แล้วก็เดลต้า x กำลัง 3 และผลสุดท้ายคือเดลต้า x กำลัง 4 อันนี้คือพจน์นี้นะครับ และก็ลบกับ 2x กำลัง 4 ไม่ต้องกลัวว่าทำผิดแน่นอนเพราะอะไรครับ
อ๋อไม่
เราจะคูณเข้าไปในวงเล็บได้แล้ว เพราะอะไร เพราะกำลังมันเท่ากัน
โอ้ ฟังเสร็จ
เมื่อคูณเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับ พจน์หน้าสุดจะกลายเป็น 2x กำลัง 4 ป่ะ ทุกพจน์ก็จะเป็น 2นำหน้า 4 2
แปด
6 2 12 4 2 8 และก็
สอง แปด
4 พจน์หน้าสุดกับพจน์หลังสุดโดยธรรมชาติของวิธีนี้มันจะทำให้หายไปเสมอครับ เพราะไม่มีเดลต้า x ปะปนอยู่จริงไหมครับ คิดต่อไปเลย ดึงตัวร่วมทุกๆพจน์มา 1 อันดับ ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นเดลต้า y เท่ากับ
ไนกี้
เดลต้า x ที่ดึงมา
เอา
นะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ
กูขายกูแพ้
8x กำลัง 3 บวก 12x
กูกลับแล้ว
กำลัง 2
ดีเด็ด
บวก 8x และก็เดลต้า x อันดับหายไป 1 นะครับ และก็บวกกับ 4 เดลต้า x กำลัง 3 ทันไหมครับ
แล้วมันจะหายเหรอ
พร้อมกับอะไรครับ ย้ายเดลต้า x ไปอยู่เป็นพจน์ส่วนจริงไหม
ถ้าของ มันจะไม่ใช่
นะครับ ขอลัดเลยแล้วกันนะครับ
ได้ไม่ดี
พร้อมกับ take limit ไปเลยนะครับ ไปในตัวให้เดลต้า x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ทั้งซ้ายและขวา
สี่ อีดูได้สี่
อะไรก็ตามที่มีเดลต้า x ก็จะกลายเป็น0หมด
ทำไมคูณสอง
ดังนั้นพจน์นี้ก็เป็น0พจน์นี้ก็เป็น0พจน์นี้ก็เป็น0ก็จะเหลือ 8x กำลัง3พจน์เดียวเพราะว่าไม่มีเดลต้า x ประกอบอยู่นั่นเองจริงไหมครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าการกระทำอย่างนี้คืออนุพันธ์นั่นเอง
ลองคูณ
ดังนั้นนะครับคำตอบก็คือ dy by dx เท่ากับอะไรครับ
ได้สี่ อาจารย์ครับ
8x กำลัง 3
อาจารย์ครับผมถาม ทำไมไม่ได้สี่
บวก0บวก0บวก0
อาจารย์ครับอันนั้นทำไมได้สี่ครับ
ไหนครับ อันไหนครับ
ไอสี่เดลต้า x กำลังสี่ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
2คูณเข้าไปใช่ไหมครับ และก็พจน์สุดท้ายไม่มีก็เป็นแค่2ครับ โทษทีโทษที
ว่า
แต่ ไม่มีผลเพราะอะไรสุดท้ายแล้วคูณ0ก็เลยโชคดีไปอีกแบบเนี่ยพลาดอีกแล้วขอบคุณมากที่เตือนนะครับขอบคุณมากที่เตือนอันนี้ได้2นะครับ2กระจายเข้าไปเข้าใจถูกต้องแล้วมั่นใจมั่นใจอาจารย์ก็มีโอกาสผิดบ้างนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆตรงกับที่ผมเฉลยนะ
ถ้าไม่มีผล
ครับ เอาละครับขอบคุณมากๆครับผมไปลองทำดู